สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแปลงเลขฐาน8ฐาน16ให้เป็นเลขฐาน2นะครับผม หลักการนะครับผมหลักการที่เราจะแปลงเลขฐาน8ฐาน16ให้เป็นเลขฐาน2นะครับผมเราจะใช้วิธีการแตกนะครับผม หลักการนะผมการแตกนะผมการแตกเราจะใช้นิ้วในการนับจะมีนิ้วอยู่4นิ้วนะผมจะมี8 4 2 1ซึ่งเราจะนำมาบวกกันนะครับผม ซึ่งฐาน8เราจะแตก3เพราะฐาน8จะไม่เกิน8ซึ่ง4บวก2บวก1เท่ากับ7ไม่เกิน8นะครับผมฐาน16เราจะแตก4นะครับผมเพราะ ฐาน16จะไม่เกิน16นะครับผมซึ่ง8บวก4บวก2บวก1เท่ากับ15นะครับผมจะไม่เกิน16นะครับผมคำตอบจะมีเพียงแค่1กับ0เท่านั้นนะครับผม นิ้วชี้เราจะแทนเป็น8นะครับผมนิ้วกลางจะแทนเป็น4นิ้ว นางจะแทนเป็น2นิ้วก้อยจะแทนเป็น1นะครับผม ตัวอย่างนะครับผมฐาน8แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผมโจทย์ของผมก็จะเป็น6 7นะครับผมฐาน8แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผม ซึ่งเราจะแตก3นะครับผม อะไรบวกกันแล้วได้6นะครับผม4บวก2นะครับผมได้6นะครับผมซึ่ง1ถ้าเราบวกเข้ามามันก็จะเกินนะครับผมผมจะให้มันเป็น0นะครับผมก็จะเป็น6แตกออกมาก็จะเป็น110นะครับผม7นะครับผมอะไรบวกกันแล้วได้7นะครับผมก็จะเป็น1บวก2บวก4นะครับผมก็จะเท่ากับ7นะครับผม7แตกออกมาก็จะเป็น111นะครับผม ดังนั้นนะครับผมฐาน8แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผมคำตอบก็จะเป็น110111ฐาน2นะครับผม ตัวอย่างต่อมานะครับผมฐาน16แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผมโจทย์ของผมก็จะเป็น 2f ฐาน16แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผม อะไรบวกกันแล้วได้2นะครับผมก็จะมีแค่2นะครับผม ส่วน นิ้วชี้กลางแล้วก็นิ้วก้อยนะครับผมจะไม่ได้ใช้นะครับผมเราก็จะเป็นให้มันเป็น0นะครับผม2แตกออกมาก็จะเป็น0010นะครับผม อะไรบวกกันแล้วได้15นะครับผม f คือ15นะครับผม ก็จะเป็น1บวก2บวก4บวก8เท่ากับ15นะครับผม ดังนั้น f แตกออกมาก็จะเป็น1111นะครับผม ดังนั้นนะครับผมฐาน16แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผมคำตอบก็จะเป็น0010 1111นะครับผมฐาน2นะครับผม หลักการนะผมทศนิยมนะครับผมหลักการในการทำเลขทศนิยมนะครับผมเราก็จะใช้หลักการเหมือนกันกับเลขจำนวนเต็มนะครับผมเพียงแต่ในการใช้นิ้วนับจะเปลี่ยนไปจากจำนวนเต็มนะครับผมจำนวนเต็มจะนับจากขวาไปซ้ายส่วนเลขทศนิยมจะนับจากซ้ายไปขวานะครับผมจะไม่มีติดลบนะครับผม ตัวอย่างนะครับผมฐาน8แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผม โจทย์ของผมก็จะเป็น 6.5 นะครับผมฐาน8แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผมเราจะแตก3นะครับผม อะไรบวกกันแล้วได้6นะครับผมก็จะเป็น2บวก4นะครับผมเท่ากับ6นะครับผม ส่วนนิ้วก้อยไม่ได้ใช้นะครับผมก็จะให้มันเป็น0นะครับผม6แตกออกมาก็จะเป็น110นะครับผมจุดนะครับผม อะไรบวกกันแล้วได้5นะครับผม ก็จะเป็น1บวก4เท่ากับ5นะครับผมนิ้วนางไม่ได้ใช้ก็จะเป็น5แตกออกมาก็จะเป็น101นะฐาน2นะครับผม ดังนั้นนะครับผมฐาน8แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผม ก็จะเป็นคำตอบก็จะเป็น 110.101 ฐาน2นะครับผม ตัวอย่างต่อมานะครับผมฐาน16แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผมโจทย์ของผมก็จะเป็น d.7 นะครับผมฐาน16แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผมเราจะแตก4นะครับผม d เท่ากับ13นะครับผมอะไรบวกกันแล้วได้13นะครับผมก็จะเป็น1บวก4บวก8นะครับผม ก็จะเป็นเท่ากับ13นะครับผม d แตกออกมาก็จะเป็น1101นะครับผมจุดนะครับอะไรบวกกันแล้วได้7นะครับผม ก็จะเป็น1บวก2บวก4นะครับผมส่วนนิ้วชี้ไม่ได้ใช้นะครับผมเราก็จะให้มันเป็น0นะครับผม7แตกขออภัยนะครับผม7แตกออกมาก็จะเป็น1110ฐาน2นะครับผมดังนั้นนะครับผมฐาน16แปลงมาเป็นฐาน2นะครับผมคำตอบก็จะเป็น1101.1110นะครับผมฐาน2นะครับผม ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ